แมนยูซุ่มเงียบจ่อคว้าเป้าหมายลิเวอร์พูลรายที่สองซัมเมอร์นี้ต่อจากเมสันเมาเผยบรรลุข้อตกลงแล้ว ลานาซิโอเนสื่ออิตาลีและสปอร์ตวิทเนสสื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นได้โซเฟียนาอัมราบัตกองกลางจอมบูทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนตินาทีมดังกันโชเซเรียอาอิตาลีมาเสริมทัพรายที่สองในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เวลานี้แมนยูกำลังเตรียมเปิดตัวเมสันเมาสมาชิกใหม่รายแรกที่ย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัวรวม หกสิบ ล้านปอนด์ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท และล่าสุดแหล่งข่าวก็ระบุว่า ปีศาจแดงได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโซเฟียนาอัมราบัตแล้วด้วย ก่อนหน้านี้มิดฟิลด์ตัวรับสายบู๊วัย ยี่สิบหก ปี เคยมีข่าวว่าเป็นเป้าหมายของหลายทีม ทั้งลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของแมนยูรวมถึงบาร์เซโลนา เอซีมิลาน บาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริดตลอดจนหลายสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จนพาทีมชาติโมร็อกโกผงาดคว้าอันดับสี่แหล่งข่าวยังระบุอีกว่า ฟิออเรนติน่าต้องการค่าตัวโซเฟียนาอัมราบัตที่ยังเหลือสัญญาอยู่หนึ่งปีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท แต่ก็เป็นราคาที่แมนยูน่าจะสู้ไหว และพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะเป็นสองเท่าอีกด้วย จากเดิมที่รับอยู่ตอนนี้เพียงสัปดาห์ละ สามหมื่นเจ็ดพัน ยูโร หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ทั้งนี้โซเฟียนาอัมราบัตถือเป็นผู้เล่นที่เอริกเทนฮากกุนซือแมนยูรู้ฝีเท้าดี เนื่องจากเคยร่วมงานกันสมัยอยู่กับ เอฟ ซี อูทเรกในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด